ไร่ชาลุงเดชในตำนานนะที่เขาบอกว่าเนี่ยที่พักตรงเนี้ยข้างหลังอะตอนกลางคืนน่ะมันจะเป็นเสียงไม้อืดแอดอืดแอดจนคนนึกว่าผีหลอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผีนะต้องไปเดินถามเขามันไม่ใช่
เปิดกระบะค่ะ คืออะไรคะ คืออะไรอะคะ
มันเป็นเสียงไม้
อ๋อ
ไม้มันลั่นไม้มันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ไม้ที่เตียงเหรอคะ
ใช่ <laughs> ไม้ที่เตียง สวัสดีครับ iGo Again คอนเซ็ปต์ของความเป็นชอส <laughs> ชอซูโกนะครับ วันนี้เรากลับมาที่ไร่ชาลุงเดชนะครับ เป็นรอบที่ 4 นะ ผมเคยมาที่นี่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยทำคลิปสักเท่าไหร่นะ แล้วก็คือทางขึ้นไปเนี่ยตรงข้างหลังผมเนี่ยครับ คือเนี่ยไร่ชาลุงเดชแต่เราจอดรถไว้ข้างล่าง เพราะว่าทางมันชันมากๆ แต่ถามว่าผมขับขึ้นได้ไหม ขึ้นได้นะ แต่ว่าเรามากันกับ อาวุโสโอเค ดังนั้นเราก็จะขึ้นรถกระบะนี้ขึ้นไปนะ นี่เลย เพื่อที่จะ ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยนะ
คนเท่านั่งหน้าเฮาบ่เท่าเฮาบ่เท่า
ไปเลย ไป ไป
เธอต้องช่วยฉันแล้วล่ะ
ที่ลงมา
ต้องช่วยฉันแล้วล่ะ
มีความกรีดการมีความกรีดการ
เอาตังค์ให้จ่ายใช้เจ็บ
นะครับ
ใจจังตรงไหน
ได้ไหมครับ500
อ้าวเป้นี่ไว้ข้างใน
มา ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถกระบะนะครับของชุมชนที่นี่นะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการกระจายรายได้
เพราะว่าเราเดินขึ้นไม่ไหว
เรามา เป็นไงครับบ๊ายบาย บ๊ายบายจะไม่ไหวไหมลูก
ไม่ไหว ไม่จะไม่ไหว
นี่ ลักษณะเสียงเป็นงอยแล้ว
ไม่จิ
ลักษณะลิ้นไก่สั้น
เป็นไก่สั้น
ชั่วขณะ
นี่เรามากับ TikToker
ติ๊กต็อกเกอ
ด็อกเตอร์ตัวหนึ่ง
ร์
ไม่ไหวละ
TikToker
โคตรฮอนเลย
ฟิลเตอร์8ล้านชั้น
ยอด follow 8 ล้าน
โอ้ยแรงมาก เขาเรียกว่าชั้นเดียวจอด เพราะว่าโครงหน้าดีอยู่แล้ว
โอ้โหได้ไงเราจอดรถไว้ตรงนู้นนะครับ
ฉ่ำมัน
ดูว่าเราจะลง
สอง
ตัวเก่านั่นน่ะ
ท่าไหน
จะเกาะขานี่นางมัน
เดี๋ยวดูนะ มันจะ มีความชัน
ต้องเกาะขึ้นไป
จะลื่น
อย่าเทมานะ
เป็นยังไงคะ
โอ้
หนูไหล
ชาวโอ้
หนูไหล
จะไหลจะไหล
กระบะข้างหลังก็โอเค นั่งดีดิ
โอ้ยมาจนไปเลย
ใครไหวไปก่อนนะคะ
โอ๊ยใส่ไปเลี้ยง
เฮ้ยยูใครไหวไปก่อน
โอ้ ยอ้วน
เฮ้ย
เอาอ้วน
ไซบีเรียนป่ะ
ทำไมน่ารักอ่ะ
มานี่เร็วมาเร็ว
ดู
อ๋อ
อ้วน
มาเร็ว
อ้วนมานี่เร็ว
จะวิ่งแต่แบบไม่กล้าวิ่ง
ไหวไหมไม่ไหวแล้วอ้วน
อ้วนบอกกูเหนื่อย
อ้วน อ้วนบอกกูวิ่งทุกวันกูยังอ้วนเลยอุ้ยแต่นั้นสวยเนาะ
โอ้แต่มันก็ขึ้นสูงเหมือนกันนะ
สูงเดิ
ก็เหมือนเดินมามันก็
ที่เราอยู่ข้างบนแล้วเราเห็น
นก็หอบอ่ะ
หอบ
ไฟนั่นนะตรงนี้มันเนาะ
เดินก็หอบอ่ะตรงเนี้ย
เอาแล้วลงอ่ะ
ลงก็หอบอ่ะ
นี่ไง
โอ้เย่
ไม่ ไม่ไหว
แล้ว
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามา ไร่ชาลุงเดชในตำนานนะที่เขาบอกว่าเนี่ยที่พักตรงเนี้ยข้างหลังอะตอนกลางคืนน่ะมันจะเป็นเสียงไม้อืดแอดอืดแอดจนคนนึกว่าผีหลอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผีนะต้องไป
เปิดกระบะค่ะ คือ
คือแต่เป็น
เป็นข่าวของเขามัน
อะไรคะ
คนคืออะไรอะคะ
ไม่ใช่
คืออะไรคะ
มันเป็นเสียงไม้
อ๋
อ๋อคนเดินไป
ไม้มันลั่น
อ
เดินมา
ไม้มันก๊อบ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 
ไม้ที่เตียงเหรอคะ
ใช่ <laughs> เอาไว้ที่เตียง
คนเดินไปเดินมาเนาะ
เดี๋ยว นี่เลย ตอนนี้เรา มาถึงเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเขาจะมีที่พักนะครับ ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยบางทีไม้มันลั่นครับ ไม้มันจะอึดอัดอึดอัด ซึ่งมันไม่ใช่เสียงผี นะ
มันลั่นจากไหนคะ
มันลั่นอะ อย่างเงี้ย <laughs> ลั่นอย่างนี้ เราไปดูบรรยากาศ ข้างในไร่ชาลุงเดชกันนี่คือ นี่เขาจะมีให้เก็บชาด้วยนะ นี่เลย จะลงไปตังลุ่มตรงนี้แหละ เห็นไหม ไร่ชาเต็มเลยนะครับ แต่ตอนนี้คืออากาศมันก็จะร้อนๆหน่อยเนาะ นี่เลย คนเขาก็จะลงไป ดื่มด่ำบรรยากาศถือตะกร้าไปเก็บชา นี่ ทางนี้ นี่ครับ ให้เช่าตะกร้า5 บาท แล้วเราก็ห้อยหลังไปแล้วก็ลงไปเก็บชา แต่เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านใน คาเฟ่ของเขากัน นี่เลย จอดรองเท้าไว้ตรงไหนดี จอดตรงนี้แล้วกันนะ คนมากัน นักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะ เหมือนเดิมนั่นแหละ เราไปสั่ง อาหาร สั่งเครื่องดื่มนะครับ ประชาชนครับครั่ง นี่เลย จะมี เค้กใดๆนะครับเต็มไปหมดเลย เค้กชาเขียวตอนนี้ต้องกินชาเขียว <laughs> นะ เอา
เอากาแฟ
คาปูชิโน่
เอาคาบูชิโป้
เค้กชาเขียว
คาปูชิโน่
ไม่มีนะ
ไม่มีแต่กาแฟเย็นอย่างเดียวแม่
เอาเหรอ มีแต่กาแฟ
ก็กาแฟเย็น กาแฟเย็นสอง
จะฟ้องมึงตอนนี้เราก็สั่งอาหารเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงไป <laughs> ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดิน ไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องแล้วเราก็จะนั่งชื่นชมบรรยากาศนะ นี่บันได ตอกแตก นะ ดูประชาชนของเราป้าหมาย เอกกี้ แล้วก็ใครใดๆ <laughs> ก็ตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงทางบันไดนะที่เขาบอกให้เดินเล่นชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสามารถเดินลงไปข้างล่างก็จะเป็นบรรยากาศที่เขาแบบว่าลงไปดูไร่ชาแบบระยะ close <laughs> too close นะครับ แต่ตรงนี้ too close กว่า อันนี้เป็นหนอนจิมิโจได <laughs> แต่ถ้าข้างล่างนั่นคือ นี่เลยบรรยากาศของยอดชาใดๆใบชา ใบชาที่ไม่ใช่ใยชานะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะ เดินลงไปทางลุ่มนะครับ <laughs> ย้อนแสงจากน้อยนะครับ จะ นี่เลย เขามีตะกร้าเราขอยืมตะกร้าเขาได้ไหม นี่ ตะกร้าไปแล้ว ตรงนี้ก่อน อ่ะครับตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่ตรงบริเวณที่เป็นด้านล่างลงมาเนาะซึ่งก็จะเขาจะมีระเบียงไว้ให้เราแบบนั่งถ่ายรูปได้เนาะจะสามารถแบบว่านั่งมองแบบชมวิวไกลๆออกไปนะ <laughs> ก็ได้บรรยากาศดีนะสำหรับแบบ มาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวด้านบนเนี่ยถ้ากินอะไรเสร็จแล้วเนี่ยครับสามารถเดินลงมาได้นะอย่างที่ผมเองผมก็ยังไม่ได้กินอะไรนะแต่ว่าเราลงมาเก็บภาพบรรยากาศก่อน <laughs> อะไรแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่จิบกาแฟทานกาแฟทานเค้กเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไป เก็บภาพบรรยากาศนะไปเก็บชากัน ครับแล้วว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับจะมีแบบสถานที่แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่มากมายเลยนะครับแถวๆแม่ริมแม่แตงแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับที่แห่งนี้นะครับไร่ชาลุงเดชเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะแวะมาเยือนแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาถ่ายรูปกันตรงไร่ชาแล้วก็มาจิบกาแฟจิบชาพร้อมกับกินเค้กชาเขียวที่อร่อยๆกันนะครับยังไงก็ถ้าใครได้มีโอกาสผ่านมาแถวๆนี้นะครับตรงม่อนจองม่อนเงาะผมไม่แน่ใจว่าม่อนอะไรบ้าง <laughs> ผมจำไม่ได้แต่เอาเป็นว่าถ้าหากมาแถวๆแม่แตงเนี่ยนะครับอย่าลืมแวะมาครับที่ไร่ชาลุงเดชคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ดีๆนะครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ความทรงจำที่ดีกลับไปแน่นอนครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป กินเค้กกัน ชุบชุบชุบ นี่ ระเบียง <laughs> ระเบียงระเบียง เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป <laughs> ดื่มกาแฟครับแล้วก็ กินคาราเล็กแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้เนาะ <laughs> วันนี้มากับแฟนครับแฟนเป็นตำรวจ ไหน คนเรามาฮันนีมูนนะเราเพิ่งแต่งกันเงียบๆ ชั่วโมงละร้อย
เช่า
ของหลวงที่เช่าได้ด้วยใช่ไหม โอเค จับได้ไหมอ่ะ จับได้ไหม
ได้จับได้ถ้าจับเพิ่ม100
อุ้ย
ลุงเป้
ลุงเป้
กูเหรอ
ไปดิลุงเป้
ลุงเป้
ไปดิไปลุงเป้ไป
ลุงเป้ ลุงเป้
ลุงเป้
อันนี้ของลุงเป้
ลุงเป้
ปกติ อันนี้หวานน้อยสองแก้ว รวมเลยไหม
รวมเลยค่ะ
รวมเลย
ใครตั้งชื่อ
470ค่ะ
ใครตั้งชื่อ
จะคัน หลวงตั้งชื่อ
มีคนตั้งให้เป็นลุงเป้เนาะ
ลุงเป้
เพิ่งจะ27เอง เดี๋ยวนั้นจะปล้งไว้
นิกกี้สอง
เอางุ้นเอางุ้นนะ
ออกเสิร์ฟใช่ไหมคะ ขอบคุณที่เสิร์ฟค่ะ I love you จุ๊บๆขอบคุณค่ะ
อันนี้หวานปกติเดี๋ยว
จ้ะยิ้มยิ้มถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ยเชี่ยจุ๊บ เอาเขามีให้ยืนจากต้องชาก่อน ขอแก้วชาหน่อย
แก้วชา
ยิ้ม
อันนี้นะ
ไม่ใช่ฉันจะถ่ายรูป
ระวังร้อน
นี่ไงเขาแก้วชาเขามาแล้วจ้ะลูก
ไม่ร้อนใช่ไหม
เขามาแล้ว
ลูกโทรศัพท์ร่วง
เออโทรศัพท์
อ่ะได้ไหมเธอเชิญ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
อ่ะตอนนี้เรามีเค้กไปบ้างเค้กส้มนะ ส้มยุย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 เลย
เค้กชาเขียว
แล้วเราก็มีเค้กชาเขียวด้วย เค้กชาเขียวสวยเนาะ สวยดี อันนี้คือเค้กส้ม ส้มเขียวเขียวส้ม
ไม่อยากได้รูปที่ถ่ายคู่กันเลย
เดี๋ยวไปส่งมาให้ และนี่กาแฟครับ ไม่มีคาปูชิโน่แต่ไม่เป็นไร
ถ่ายผอมๆนะพี่เนย ถ่ายผอม
เดี๋ยวกินก่อน กินก่อนกินก่อน
เดี๋ยวปรับ
กินเค้กส้ม
เฮ้ย ขา
ชุบชุบชุบ อร่อยอ่ะ <laughs> อร่อยแหละอร่อยแหละ ประเด็นนั้นเนี่ยตอนนี้ ที่ไร่ชาลุงเดชตอนนี้คือ ประมาณ 10 โมงจะครึ่งนะ ก็ถามว่าอากาศเย็นไหมอากาศจริงมันเย็นนะแต่ว่าแดดมีแดดก็ร้อนอยู่แต่ก็คือไม่ได้ร้อนจนแบบว่าโหคือยังไงดีถ้าไม่ยืนตากแดดก็ไม่ร้อนแต่นั่งอยู่ตรงนี้เย็น ดังนั้นแล้วก็ โอเคนะมาเที่ยวกันได้นะครับช่วงหน้าหนาวก็กำลังจะ complete นะครับ แล้วก็กำลังจะหนีไปก่อนหน้าหนาวจะหนีไปก็รีบๆกันมาเที่ยว นะจ๊ะ แต่ตอนนี้เรา <laughs> มาเก็บชานะครับ <laughs> ทำสมมติว่าเก็บชาเอาว่าเป็นการเก็บรูปแล้วกันนะเก็บภาพแบบว่าที่แบบว่าได้ <laughs> มาเยือนไร่ชาลุงเดชนะครับจะเห็นว่าข้างหลังผมเนี่ยก็จะมีเป็นที่พักด้วยนะเป็นโฮมสเตย์นะที่เนี่ยคือ มีเยอะนะบนนั้นก็สวยดีนะ สวยดีแต่น่าจะ room rate น่าจะเอาเรื่องอยู่ผมคิดว่านะครับ ขออนุญาตนั่งครับ ชุบชุบชุบ และนี่ก็คือนะครับบรรยากาศที่ไร่ชาลุงเดชนะก็วันนี้นะครับ iGo Again คอนเซ็ปต์ของก็เป็น Choice to go ครับก็พาทุกคน ไม่ได้มาเก็บชานะ <laughs> แต่ก็คือมาชื่นชมกับบรรยากาศของไร่ชาลุงเดชนะครับคือที่เนี่ยมีมานานแล้วครับแล้วผมก็มาที่นี่เป็นครั้งที่4ได้แล้วนะคือผมก็จะบอกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ผมมองว่าหลายๆคนน่าจะมาเที่ยวกันนะครับมาเก็บชามานอนดื่มด่ำบรรยากาศสวยๆนะครับแต่ตอนนี้ผมปวดฉี่มากขอไปฉี่ก่อนนะครับ ครับแล้วนี่ก็เนาะเป็น <laughs> การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของเปเป้นะครับที่ไร่ชาลุงเดชนะครับผมว่า อย่างที่บอกไป ถ้าเราจะมาแบบ chillax นะครับมาแบบพักผ่อน ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเรามาเอาบรรยากาศแล้วก็ ถือว่าเป็นการมาแบบ คือก็ถือว่าเป็นการมาแบบว่ามาใช้ชีวิตนะครับ <laughs> อยู่ที่นี่แบบหลบหลีกหลีกหนีจากสิ่งที่มันแบบว่าวุ่นวายนะครับนี่ บ้านพักของเขานะแต่ผมจะ ให้ดูใกล้ๆนะดูเป็นไอเดีย น่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทผมคิดว่า ถ้าในช่วง high season นี้อาจจะ 2,000 ไม่แน่ใจนะ แต่ใดๆก็คือ นี่แหละก็จะได้เห็นวิวนะครับ ตอนเช้าผมว่าน่าจะมีหมอกอยู่แล้วแหละนะ แต่อารมณ์หมอกนี่คือไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบม่านหมอกไหมนะแต่ใดๆก็ เอาอากาศที่แบบเย็นๆสบายๆนะครับ ก็มากันได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะขอนั่งปิดคลิปตรง บันไดบ้านเขานะ ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่ไหม อาจจะมี หรือไม่มี น่าจะไม่มีครับเขาเก็บหมอนแล้ว อุ้ย sorry เอาละครับแล้วนี่ก็ <laughs> ผมก็ได้ถือโอกาสนะครับมาทำสักคลิปหนึ่งนะครับในการมา outing กับบริษัทเนาะ ผมก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะแต่เมื่อวานเนี่ยไปพักที่กลางดอยนะครับซึ่งจะเลยขึ้นไปอีกสักหน่อยนึงก็ไม่ได้ทำคลิป <laughs> แต่ขากลับก็ไหนๆก็จะได้กลับมาแวะที่ไร่ชาลุงเดชอีกรอบนึงผมก็เลยถือโอกาส แวะมานะครับมาเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆนะอากาศดีๆแบบนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้เวลาประมาณเกือบๆ 11 โมงแล้วนะอาจจะเห็นว่ามีแดดแต่ว่าอากาศเย็นๆนะครับไม่ร้อนนะถ้าเราไม่ไปยืนตากแดดอย่างที่บอกไป อย่างไรก็ฝากกันเอาไว้ครับกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่นี่นะครับไร่ชาลุงเดชนะครับมาทางแบบ แม่ริมแม่แตงประมาณนี้นะมาห้วยกุบกับก็มาได้นะครับวิ่งขึ้นมาปักพิกัดปักหมุดเอาไว้ครับไม่หลงแน่นอนนะครับแต่ทางขึ้นอาจจะชันสักหน่อยถ้าไม่แน่ใจจอดไปข้างล่างนะครับแล้วก็เรียกรถกระบะนะครับของคนพื้นที่เนี่ยให้เขาพาขึ้นมาได้จะมากี่คนก็แล้วแต่100 บาทนะครับเนี่ยก็จะปลอดภัยดีถ้าไม่มั่นใจก็อย่านะครับอย่าหาขับขึ้นมานะครับจากข้างล่างแล้วเดินขึ้นมาก็ได้ถ้าไม่อยากจ่าย100นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะสำหรับไร่ชาลุงเดชถ้ายังไม่ เบื่อกันสักก่อนหรือใครที่ไม่เคยมาก็ลองมาสักครั้งหนึ่ง ฝากกดติดตามผลงานกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ iGo Again กับคอนเซ็ปต์ความเป็น Shorts to go ครับผมจะพานุ่งสั้นพาไปเที่ยวที่ไหนอีกกดติดตามไว้นะครับจะได้ไปเที่ยวกันต่อไปนะครับบ๊ายบาย